เดี๋ยวเราจะเดินจากจุดนี้นะคะ จุดที่เรือมาจอดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินจากที่เนี่ยค่ะ เข้าไปด้านในเนาะ เพราะว่าก็ไม่เคยเข้าไปสักทีนึง ด้านในที่เขามีประภาคารนะคะ เส้นทางที่เราจะเดินไปก็เป็นเส้นทางทราย <laughs> เป็นเส้นทางทรายค่ะ อันนี้เลย เป็นเส้นทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเนาะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้เราไม่ทราบว่าเราจะเดินไปที่ไหนเนาะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ ที่นี่ปากน้ำปราณนะคะ เป็นจุดที่เรือประมงเข้าไปจอดที่ด้านโน้นนะคะ ด้านหลังของเราจะเป็นปากน้ำ ก็เรือประมงไปจอดที่นั่น ด้านนี้เป็นป่าค่ะ <laughs> ด้านนู้นเป็นป่า ส่วนฟากนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ น้ำทะเล ทรายมันค่อนข้างลึกอะค่ะ ใส่รองเท้าฟองน้ำมันก็เลย เรามาเจอเรือค่ะ มีเรืออยู่ ด้านหน้าเลยค่ะ ไกลๆนู่นเป็นประภาคารเนาะที่ สุดของแหลมอะค่ะสุดของพื้นที่ที่ยื่นลงไปในทะเล เป็นประภาคาร ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเรืออะไรสักอย่าง <laughs> เป็นเรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจไม่ทราบข้อมูลจริงๆค่ะ อันนี้ค่ะที่เรา ไกลๆนู่นที่เราเห็นเรือไกลๆนู่นนะคะ
That's
ที่ติดกับริมน้ำอันนี้เรามาจากตรงจุดนั้น
the national park over there, the other side there.
ตรงกันข้ามกับเรานั้นก็เป็น น่าจะเป็น
Pranburi National Park.
ปราณบุรี National Park ค่ะ เป็นอุทยานค่ะวนอุทยานปราณบุรีอะค่ะ ปาร์คนู้นเลยที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ที่มีเรือมาหนึ่งลำ เห็นเมื่อสักครู่นี้อ่านดูเนาะเขาบอกว่าใครที่เช่าเรือสำหรับมาลอยอังคารหรือว่า เช่าเรือเพื่อที่จะ เข้าไปด้านในนะคะก็สามารถมาเช่าได้ที่ตรงจุดที่เป็นปากน้ำอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะแถบนี้สรุปแล้วแถบนี้ไม่มีอะไรค่ะก็นี่แหละ <laughs> ตัวเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็ มาแบบว่าเดินเข้ามาเรื่อยๆ <laughs> เดินตามคุณเคนมาค่ะแกพามาก็ต้องมากับแก เราเดินมาจากข้างหน้าด้วยค่ะ เราเดินเข้ามาไกลอยู่เนาะ ได้หายข้องใจค่ะเพราะว่าก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน ตอนนี้ทราบแล้วค่ะ